ผมอียอเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่เหมือนจะมีความสุข เหมือนจะมีความสุขแหละเนื่องด้วยการที่เกิดมาเป็นลา ลาส่วนมากนี่ก็จะจบด้วยการกลายเป็นพาหนะขนส่งสินค้าหรือโดยสาร แล้วก็ใช้แรงงาน แล้วแย่สุดก็คงบำบัดช่วยลดความเครียด ลดความเครียดยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับตระกูลของผมอียอ ปอเจอร์นั้นไม่ใช่เลย เป็นลาที่มีความเฉลียวฉลาดในการมองศักยภาพต่างๆ โดยเฉพาะม้าจึงสามารถทายผลการแข่งขันชนะเสมอมา แต่เมื่อมีผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้ ซึ่งผู้แพ้ในโลกนี้ก็เป็นผู้มีอำนาจจนมันไปเตะตาผู้มีอำนาจในโลกเป็นอย่างมาก ตระกูลของเราก็เลยถูกบีบบังคับให้ต้องทำงานอยู่ใต้ผู้มีอำนาจเหล่านั้นเพื่อเล็งหาม้าที่มีศักยภาพ ม้าที่วิ่งเร็ว ม้าที่สดใส ม้าที่มีพลัง แล้วก็ม้าที่ร้องอืมอืม